สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะ อุปกรณ์วัตถุดิบที่ต้องใช้ก็คือมี น้ำกะทิ ข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่แล้วนะคะ ห้าถึงหก ชั่วโมง น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ เกลือ แล้วก็ กล้วยน้ำว้านะคะ แบบสุกนะคะ แล้วก็มีใบเตยใช้เพื่อความหอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ โอ้ ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ก็ เกลือ คนไปเรื่อยๆนะ คนไปสักพักหนึ่งให้น้ำกะทิมันเดือด แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่นะคะ คนไปแบบนี้เรื่อยๆ ลงไปได้เลย นะคะ คนไปเรื่อยๆ เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนๆเนาะ เราผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้จนข้าวเหนียวเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ แต่ต้องผัดต่ออีกนิดนึงเนาะ สังเกตดูนะคะ เริ่มแห้งอ่อนนะคะ แล้วน้ำตาลมาใส่ ปรับความหวานได้นะคะ ตรงนี้ จะได้ลดความหวาน โอเค ผัดต่อไปได้เลย ผัดต่อไปอีกนิดนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆเนาะ ให้น้ำตาลมันละลายเข้ากับข้าวเหนียวนะคะ โอเค ได้แล้ว ตอนนี้เราก็เอาข้าวเหนียวไปพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมใบตองกับกล้วยกันเลย ค่ะ กล้วยก็ต้องเป็นกล้วยที่สุกนะคะ แต่ไม่ต้องงอมมากเนาะ มันจะได้รสหวานนะคะ นี่ใบตองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย กล้วยได้แล้ว
ไปตองมาอีกสิ
ไม่มีแล้วลูก พอแล้ว เดี๋ยวนี้แม่ไปผัดให้ เอากล้วยมาลูก กล้วย เอากล้วยมาลูก
ไม่เอาไม่ใส่กล้วยแล้ว หึ แล้วแม่จะใช้อะไรแล้วอ่ะ
ก็ให้หนูจับกล้วยนะ
ไม่แล้วแม่จะใช้อะไรทำแล้วอ่ะ
ไม่แล้ว เดี๋ยวเอาผัดให้สุกให้หนูกิน
อุ้ยนกหิว
อยู่แล้วติหอมมันติ ใช่ไหม
อ่ะ
จ้าหลบหน่อยลูก จะเอาขวดโคกหลบหน่อยเอาขวดโคกหลบหน่อย เอาก็มาเรียง
นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดไม่แปดอัน
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็มาเปิดดู ตอนนี้ข้าวต้มมัดของเราได้แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็วางไว้ให้เย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวต้มมัดของเรา น่าสวย เหนียวหนึบอร่อยนะคะ